สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง FUN UN ยองนะคะ สวัสดีความสนุกค่ะ วันนี้เราจะมาดู เจ็ด ประโยชน์ของเม็ดแมงลัก และวิธีทานให้ถูกต้องกันนะคะ เม็ดแมงลัก เม็ดพืชเล็กๆของต้นแมงลัก ซึ่งเป็นพืชในตระกูลเดียวกันกับกระเพราและโหระพา แตกต่างกันก็คือลักษณะของใบและกลิ่นหอมต่างกัน ใบแมงลักสดนิยมนำไปทานคู่กับขนมจีนน้ำยาที่แสนอร่อย ส่วนเม็ดแมงลักนั้นจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ ตักแช่ในน้ำอุ่นจะพองตัวเป็นวุ้นใสๆ วิเศษจริงๆค่ะ เรามาดูเจ็ดประโยชน์ของเม็ดแมงลักกันเลยค่ะ ประโยชน์ข้อแรกนะคะ ช่วยให้ขับถ่ายดี ท้องไม่ผูก เป็นที่รู้กันว่าเม็ดแมงลักนั้นมีสรรพคุณเป็นยาระบาย ช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย ใช้เป็นยาระบาย กระตุ้นการขับถ่ายให้ดีขึ้น โดยการรับประทานเม็ดแมงลักก่อนเข้านอน เมื่อสาวๆทานเป็นประจำ จะช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น ไม่มีของเสียตกค้าง ทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารที่เป็นประโยชน์ ทำให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพผิวพรรณดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อที่สอง ช่วยขับคอเลสเตอรอล ทำให้หัวใจแข็งแรง นอกจากเม็ดแมงลักจะมีสรรพคุณช่วยในการขับถ่ายระบายของเสียแล้ว เม็ดแมงลักยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ เพราะมีสรรพคุณในการลดไขมันที่ไปอุดตันบริเวณหลอดเลือด แล้วยังช่วยขับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีออกมาพร้อมกับเส้นใยของเม็ดแมงลัก ที่สาวๆรับประทานเข้าไปนั่นเอง ข้อที่สาม ลดน้ำตาลในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน การทานเม็ดแมงลักจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลลดลง จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีสภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน เม็ดแมงลักยังรับประทานง่าย กลืนง่าย ลื่นคอ สาวๆที่ไม่ค่อยรับประทานอาหารที่มีกากใยอย่างพวกผักผลไม้ ลองทานเม็ดแมงลักจะทำให้มีกากอาหาร และช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นอีกด้วย ประโยชน์ข้อที่สี่ ช่วยควบคุมน้ำหนัก เป็นตัวช่วยสำหรับสาวๆที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เพราะคุณสมบัติของเม็ดแมงลักที่พองตัวนำมาทานก่อนทานอาหาร ก็จะช่วยให้เราอิ่มท้อง หลังจากนี้จะทานอาหารได้น้อยลง เป็นการควบคุมปริมาณอาหารที่รับประทานได้อย่างดี ทำให้รู้สึกอิ่มท้อง ช่วยลดอาการหิวจุกจิกในระหว่างมื้อได้ จึงทำให้ควบคุมน้ำหนักได้ แต่ไม่แนะนำให้ทานทุกวัน ควรสลับทานเป็นบางมื้อนะคะ วิธีกินเม็ดแมงลักให้ได้ประโยชน์ ใช้เม็ดแมงลัก หนึ่งถึงสอง ช้อนชา ต่อน้ำหนึ่งแก้ว แช่ให้เม็ดพองตัวเต็มที่ ถ้าจะกินเพื่อลดน้ำหนัก ให้กินก่อนอาหาร แนะนำให้กินในมื้อเย็น แต่ถ้าใช้เป็นยาระบายให้กินก่อนนอน จะทำให้การขับถ่ายดีในตอนเช้าค่ะ วิธีรับประทานเม็ดแมงลักอย่างถูกต้องนะคะ ให้เม็ดแมงลักพองตัวเต็มที่จึงค่อยรับประทานนะคะ ตามที่ทราบกันดี เม็ดแมงลักที่โดนน้ำจะสามารถพองตัวได้ สี่สิบห้า เท่า แต่ถ้าสาวๆรับประทานเม็ดแมงลักที่ยังไม่พองตัวเต็มที่ เมื่อเม็ดแมงลักลงไปอยู่ในท้องก็จะดูดน้ำภายในช่องทางเดินอาหาร ทำให้เม็ดแมงลักจับตัวกันเป็นก้อนแข็ง และไปอุดตันลำไส้ จนทำให้เกิดการท้องผูกหรือท้องอืดได้ จากที่สาวๆอยากให้เม็ดแมงลักช่วยในการระบายขับของเสีย แต่กลับกลายเป็นทำให้ท้องผูกต้องระวังด้วยนะคะ เม็ดแมงลักห้ามรับประทานพร้อมยา ด้วยความที่เม็ดแมงลักมีคุณสมบัติในการดูดซึมน้ำได้ดีมาก ดังนั้นสาวๆควรหลีกเลี่ยงการรับประทานยากับเม็ดแมงลักพร้อมๆกัน เพราะเม็ดแมงลักจะเข้าไปดูดซึมตัวยาที่สาวๆรับประทานเข้าไป ทำให้ยาไม่สามารถแสดงสรรพคุณได้เต็มที่ ดังนั้นเพื่อให้สรรพคุณของยาที่สาวๆรับประทานเข้าไปมีประสิทธิภาพเต็มที่ ควรรับประทานยาก่อนสัก สามสิบ นาที แล้วจึงรับประทานเม็ดแมงลัก และสุดท้ายนะคะ ห้ามรับประทานมากเกินไปค่ะ ถึงแม้เม็ดแมงลักจะทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักได้ และไม่รู้สึกหิวก็จริง แต่หากรับประทานมากเกินไปโดยไม่รับประทานอาหารชนิดอื่นเลย ก็อาจทำให้สาวๆขาดสารอาหารได้นะคะ ทางที่ดีสาวๆควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ผักผลไม้ควบคู่กันไปในแต่ละวันด้วยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับ เจ็ด คุณประโยชน์และวิธีทานของเม็ดแมงลัก ทานให้ถูกวิธีมีแต่ประโยชน์ อาหารทุกชนิดหากรับประทานแต่พอดี จะมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้น ดังนั้นสาวๆจึงควรใส่ใจในการเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสม เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพของสาวๆเองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ